ท่านกำลังรับฟังสถานีวิทยุออนไลน์ไทยเสรีเรดิโอ วิทยุเพื่อความเท่าเทียมและความมั่นคงของมวลมนุษยชาติช่วงต่อไปขอเชิญทุกท่านรับฟังรายการ ไฟเย็นพบประชาชน
อาจารย์สมศักดิ์บอกว่าถ้าสนามหลวงหรือคนอื่นๆที่ซีเรียสเรื่องการเปลี่ยนโครงสร้างหรือว่าระบอบสังคมจริงๆน่าจะหัดศึกษาบ้างที่ผมพยายามพูดทั้งตัวเองและกับที่ทำคลิปกับอาจารย์ป๊อกปิยบุตรว่าขอให้คุณดูความจริงของการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น
มึงอย่าไปอ้างปิยบุตรปิยบุตรเขาไม่คุยกับมึงหรอกปิยบุตรเขาไม่ทำตัวเฮงซวยอย่างมึง
ครับเขาเพิ่
ปิยบุตรเขาไม่เคยมาคอมเมนต์ในเรื่องส้นตีนพวกนี้นะเขาไม่เคยพูด
งไลฟ์ด้วยกันนะ
ทำไมอาจารย์ลุงสนามหลวงถึงได้มโนไปเองนะเขาคุยกันทุกวัน
เขาไลฟ์กัน
คุยก็คุยแต่เขาไม่มาโผล่หัวอย่างมึง เที่ยวมาติคนนู้นติคนนี้คนนั้นคนนี้คนนั้นคนนี้
เขาก็ออกทริปกันแล้วก็ไปฝรั่งเศสเจอกันครับ
ไม่มีครับไม่มีไอ้สมศักดิ์มึงอย่ามาอ้างเลยปิยบุตร
ก็มีรูปจริงๆคุณแอนดรูแม็กเกเกอร์มาเชลก็โพสต์อยู่
ไอแอนดูก็โดนมึงด่าประวิตรก็โดนมึงด่าคนพวกนี้กูบอกมึงตรงๆไอ้สมศักดิ์มึงรู้ไว้แต่อย่าเอามาอ้าง
โอ้คุณลุงมโนอีกแล้วอ่ะ
คนอย่างมึงคนนี้เขาไม่คบหรอก กูไม่ได้มโน
คุณลุงมโนอีกแล้วว่าอาจารย์สมศักดิ์ไม่มีคนคบ
เขาเกรงใจมึง
ถ้าไม่มีคนคบทำไมเขาถึงเชิญไปพูดงานเสวนาล่าสุดนะครับ
ลองยกมาสิครับมีประเทศไหนที่มีประสบความสำเร็จด้วยโมเดลลุกขึ้นสู้ยึดอำนาจแบบเพียวๆอีก
คุยกันเรื่องเหตุผลดีกว่า
ที่พูดนี้ไม่ได้บอกว่าจะไม่มีการต่อสู้ไม่มีการกดดันแต่ท่านอาจ
กูมึงไม่ต้องยก มึงลองยกมาดิปั
จะมีการลุกขึ้นสู้
ด มึงลองยกมาดิประเทศไหนที่ว่าไม่ลุกขึ้นสู้แล้วประสบ
แต่ประเด็นคือมันไม่ง่ายแบบนั้นประเด็นคือมันไม่ง่ายแบบนั้น
ก็มันไม่ง่ายกูถึงมาทำไงแต่เจอพวกมึงมันถึงไม่ง่าย ผมต้องการคุยกับคนที่เขาต้องการทำนะไอ้คนที่ไม่ต้องการทำมากเรื่องมึงก็ไปไปไหนก็ไป ไปไหนก็ไปครับนะ เพราะฉะนั้นผมถือว่าเวทีนี้เป็นเวทีเปลี่ยนแปลงจริงๆผมบอกผมไม่ได้มารับฟังพวกคุณนะ เพราะพวกคุณยังไงไงมันก็กวนตีนอยู่ดีอ่ะ มีหน้าที่กวนตีนกวนตีนไปครับผมไม่มีหน้าที่กระทืบพวกคุณก็เท่านั้นจบ
ไม่ได้กวน
ง่ายๆ
ไม่ได้กวนเขาก็แหม
ตีน โอ้อาจารย์สมศักดิ์เขาก็อยากเปลี่ยนแปลง
ครับ
มันไม่อยากหรอกมันไม่อยาก
ไม่อยากเขาจะทำอย่างนี้เหรอ
เขาโดนคดี 112จากประยุทธ์จันทร์โอชาทำไมฮะ
มึงไปอยู่กับพันธมิตรง่ายกว่ามันชัดเจนเพราะมึงทำออกมาผลมันออกมาเหมือนกัน
โอ้ถ้าโดน112จากประยุทธ์จันทร์โอชาต้องไปอยู่พันธมิตร มันก็ยังไงอยู่นะ
คือปัญหาคือไอ้การคุยอย่างนี้คือมันต้องแลกเปลี่ยนกันว่าแต่ละคนคิดยังไงแต่ว่า
ก็แลกแล้วไงแต่มึงไม่รู้จักจบสิ้นมึงพูดประโยคเดิมๆนะ ถ้าลุงสนามหลวง
แม่
มึงก็พูดไอ้เดิมๆเนี่ยกูก็ตอบมึงเดิมๆกูก็ด่ามึงเดิมไอ้คนฟังก็บอกว่าไอ้เหี้ยรำคาญมึงเลิกอ่านสิ มันก็ไม่อย่างนี้แหละมันเป็นรายการเราคือรายการด่าสมศักดิ์เจียมครับ
แกบอกว่าคือใครที่ไม่วิจารณ์ทักษิณสนามหลวงชมหมดครับ
มันก็อย่างนี้แหละมันอย่างนี้แล้วทักษิณมันเป็นพ่อมึงไงมันไปตบกระบาลไอ้ควาย
ประเด็นกลับมาที่ว่าผมวิจารณ์ทักษิณนั่นแหละ
ประชาชนเขาเลือก
ลุงเลยไม่ชม
มึงฆ่าทักษิณแล้วมึงไม่เอาประชาชนแล้วนะ
ลุงเลยไม่ชม
กูถามว่าจะมีใครสู้ไอ้บอดได้ไอ้บอดล้มทักษิณมา10
ก็อ้างอย่างนี้ตลอดแล้วคุณลุง
ปียังล้มไม่สำเร็จเลย มึงพูดเนี่ยไปเข้าทาง ไอ้บอดมันกลัวคนเดียวมันไม่ได้กลัวมึงมันกลัวทักษิณ
เอาไม่ใช่
กูถามมึงในทางปฏิบัติ
คุณทักษิณล้มไม่สำเร็จเหรอครับ
คนอย่างสมศักดิ์เจียมขอโทษนะขี้ตีนครับ เขาไม่ได้เห็นราคาเลยนะไอ้ที่มึงม็อบได้มึงม็อบได้เพราะใคร ประชาชนเขาทำไม มึงล้มคนอื่นมันล้มหมดไปเลยล้มแต่
โหนี่ขนาดไม่เห็นราคานะครับโอ้โหสำนักข่าวแต่ละสำนักก็ไปลงกันนะครับนี่ขนาดไม่เห็นราคานะ
เพราะว่า ก็ใช่ก็ไปเข้าทางมันยังไงเข้าทางว่าเห็นไหมเสื้อแดงมาใช้อาวุธสมศักดิ์เจียมรับรอง แล้วมันบอกว่า ไอ้สนยาชื่ออะไรมันบอกว่านะ เนี่ยสมศักดิ์เจียมเป็นคนรับรองเองว่าเสื้อแดงใช้อาวุธ
คือโดยหลักแกก็บอก priority อยู่ว่า
เดี๋ยวคุณฟังก่อนคุณฟังคุณอย่าไปงี่เง่าเลยมันพูดอย่างนี้
ไม่ควรพูดในจังหวะนี้ใช่ป่ะ
ปัญหาคือมันเรื่องจริงหรือเปล่าแค่นั้นแหละ
มึงไม่ต้องโดยหลักไม่หลัก มันจะพูดไงช่างแม่มันบอกว่านะ สมศักดิ์เจียมรับรองว่าเสื้อแดงใช้อาวุธ
แล้วจริงไหมครับ
แล้วทักษิณเนี่ยกูไม่รู้เพราะกูไม่ใช่เสื้อแดง
ครับ
แล้วทักษิณเนี่ยนะพลาดเพราะไปช่วยพวกล้มเจ้า มันพูดอย่างนี้นะ แล้วก็รับรองว่าสมศักดิ์ไม่ใช่พวกล้มเจ้าแล้วแต่มันจะพูด อะไรช่างมันครับเพราะมันเป็นศัตรูผมก็ไม่ได้ถือนะมันพูดอะไร
คือส่วนที่ยานเขาก็โม้ไปเรื่อยๆอยู่แล้วครับก็รู้ๆกันอยู่
ก็พูดไปสมศักดิ์เจียมพูดอะไรก็พูดไป มึงมีสิทธิ์พูดกูก็มีสิทธิ์พูด จบ แต่มึงอย่ามาบังคับให้กูพูดนั่นพูดนี่นะเพราะว่ากูมีสัญชาตญาณการต่อสู้กูต้องการชนะกูไม่ได้มาพูดเอาเท่ กูไม่ได้พูดทำลายคนอื่นครับทำลายไอ้ใบก้อนทำลายอะไรของมึงกูไม่ต้องการทำลาย ไอ้ตำหนิของมึงอะนะกูจะตำหนิไปทำไมกูก็ตำหนิได้ไม่ใช่ตำหนิไม่ได้ กูตำหนิได้ทุกเรื่องหรอครับ ชูพงษ์พูดผมมีเรื่องตำหนิเยอะสุรชัยผมก็มีข้อตำหนิแต่ผมไม่เคยตำหนิอาจารย์หวานใครต่อใคร ผมมีข้อตำหนิแต่ผมไม่เคยตำหนิเขานะ เพราะผมรู้เขาว่า เจตนารมณ์หลักๆเขาคืออะไร แล้วไม่มีหน้าที่จะไปบอกว่าเฮ้ย มึงพูดอย่างนี้ไม่ถูกพูดอย่างนี้มึงก็พูดเขาที่มึงจะมาพูดตรงนี้ทำไม ถ้ามึงรู้จักเขามึงไปพูดกับเขาเลย ชูพงษ์เขาฟังคุณครับถ้าคุณพูดกับเขา สุรชัยก็ฟัง
ฮะ
ไม่ใช่มาพูดตรงนี้นะมาแปะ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 นี่นะ มึงมีอะไรมึงพูดแล้วเขาไม่พูดมึงเพราะมึงพูดวนไปวนมา มึงจับประเด็นเล็กประเด็นน้อยมึงไอ้มวยจุกจิก
อันนี้พูด
มวยจุกจิกมีวิธีเดียวคือมึงต้องตบกระบาล
อันนี้ถามตรงๆอันนี้ถามตรงๆนะที่ไม่ชอบเพราะว่าเขามาพูดให้คนอื่นรับรู้ไม่ได้พูดกันวงในกันเอง
ใช่ไหม
ทำให้เสียหน้าใช่ไหมครับ
คือสิ่งไม่ใช่เสียหน้าสิ่งที่มึงพูดเนี่ยนะมันทำลายขบวนการ
อันนี้พูดตรงๆเลย
มึงถามคนฟังอย่ามาถามกู คนฟังเขามีหูมีสมองครับ
พอ อาจารย์สุจักรบอกว่าถ้าโยงถึงประเด็นที่ผมวิจารณ์ชูพงศ์กุติยุให้ไปฆ่าคสช. 4-5 คนน่ะ sanamluang หรือใครก็ตามที่
มันไม่ได้ยุมึงฟังก่อนไอ้สมศักดิ์
ไม่ยอมบอกเบรกพวกนั้นเป็นฝ่ายผิดแน่นอนครับ
ไอ้สมศักดิ์เวลาเขาพูดมึงฟังนะ เขาบอกว่านปช.จะถูกถอนประกันแล้วมันจะทำแบบเดียวกับที่มันทำกับพรรคพวกมัน จะไปตายในคุก แล้วชูพงษ์เขาเชื่อการข่าวตรงนั้นเขาอยู่ตรงนั้นเขามีการข่าว เขาปลุกเขายับยั้งครับ แล้วเขาพูดขึ้นมาหมายถึงว่ามันฆ่าพวกเราทุกวันเนี่ยแล้วมึงจะปล่อยไว้ทำไม มึงอย่าตัดตอนมาพูดนะมึงพูดดูดีนะกูก็พูดได้อย่างมึงอะนะไม่ยากหรอกโอ้ยพูดงี้ไม่ถูกนะมันรุนแรงอย่างงี้มันเท่ครับ แล้วมันได้อะไร แล้วมีแต่มึงคนหนึ่งทั้งในโลกทั้งประเทศไทยมีมึงคนเดียวที่พูดไอ้เรื่องนี้นะที่แขวะ คนอื่นมึงคิดว่าเขาไม่ได้ฟังไง พี่ยบุคคลเขาก็ฟังเขาเฉยๆเขาก็ฟังทั้งขบวนเรื่องครับแล้วเขาก็ประเมิน เขาไม่คอยมาจุกจิกมึงหลุดมาแล้วพลาด มึงหลุดมึงจะไม่ไปล้อมในชั้นกูไม่ได้ล้อมวันนี้มึงยังล้อมอีก พ่อมึง ล้อมแล้วมันเป็นยังไงวะมันกี่ปีมาแล้ว มึงเอาเหตุการณ์มาเหตุการณ์นะ มาสวมหมวกให้คนไอ้นี่เป็นอย่างนี้ ไอ้นี่ใช้1-2ทำลายคนอื่น กูถามมึงนะมึงนะเป็นคนที่มองคนในแง่ร้ายว่ะ สันดานเป็นอย่างนั้นจริงๆมึงหัดมองคนในแง่ดีประเมินและแยกให้ออกว่าเขาอยู่ฝั่งไหน
คือมันต้องมองอย่าง realistic นะครับไม่ใช่มองในแง่ร้ายนะครับ คือมันต้องประเมินอย่าง realistic
ก็แล้วแต่กูก็มองอยู่ที่มึงเป็นไง
เพิ่มเติมว่า
คือถ้าเกิด ประเมินอย่างสวยหรูแล้วมันไม่เป็นอย่างนั้นมัน
มึงเดี๋ยวมึงฟังก่อนนะ ไอ้สมศักดิ์มึงมองใครมึงมองไปเรื่องมึงนะกูจะมองมึงอ่ะกูจะมองมึงคนเดียวกูไม่มองคนอื่น
บอกว่าอย่างที่ผมเขียนวิจารณ์ชู
อ้าว
เอาเลย
พงษ์ไปต่อให้ ฆ่าพวกมัน 4-5 คนก็ได้ก็ไม่สามารถเปลี่ยนระบอบได้และความจริงคือ
มึงรู้เหรอว่าไอ้ควายมึงรู้อ่ะ
ใครก็ตามที่คิดอยากจะทำลงมือจะถูก
เขา จะเล่นงานใครมึงรู้เหรอแค่ 4คนมึงรู้เหรอ
กวาดล้างเองและทำให้ขบวนใหญ่เสีย
มึงคิดว่า4คนเหรอ
การใช้อาวุธทำให้ขบวนใหญ่เสียอันนั้นลุงไม่ยอมรับไม่ใช่เหรอครับ
ไม่เสีย มึงรู้หรือว่าใคร แล้วเขาจะทำให้มึงอย่าอวดรู้เลยว่ามึงอยู่ไกลๆมึงอยู่ตรงนู้นนะมึงอยู่สบายมึงอยู่ไปเลย วันนี้ได้ยินไอ้หมาน้อยมันพูดนะ
เอาจริงๆนะขนาด
มันบอกว่าที่มึงหนีได้เพราะพวกนี้นะเว้ย
เดี๋ยว
มาทวงบุญคุณอะไรไม่ใช่เลย
คือไม่
ไม่ใช่ทวงบุญคุณ
โอ
อันนี้มันพูดจริงๆอย่างตอนปี53นี่มันเกิดวาทกรรมเผาบ้านเผาเมืองนี่คือภาพเสื้อแดงเสียนะครับแล้วไอเนี้ยถ้าเราไปฆ่าระดับเนี้ย
้
กูบอกมึงนะภาพเสียแล้วมันมีสิทธิ์เอาปืนมายิงหัวมึงไงควาย
แล้ว ภาพไม่เสียนะครับ แล้วที่สมศักดิ์พูดมันไม่จริงเหรอครับ
มึงพูดว่าปืนมายิงหัวมึงแล้วมันไม่เป็นไรวะ
แล้วที่สมศักดิ์พูดไม่จริงเหรอทำให้ขบวนเสียทำให้ภาพเสีย
ไม่เสียมันเอาปืนมายิงมึงมึงไม่พูดมันก็พูดเองได้
เดี๋ยวถ้าเดี๋ยวนะ
มึงจะไม่พูด มันจะยิงหัวมึงอ่ะ
ผมลองยกเคสสมมติถ้าผมเป็นแบบชาวยิวกำลังจะโดนกวาดล้างเนี่ย
กูบอกมึงไม่ต้องข่าวยิงมึงอย่าสมมติส้นตีนอะไรไกลไปื
ไปเผ่อจะไม่ครับถ้าผมบอกว่าเฮ้ยพวกเราต้องจัดการฮิตเลอร์และพวกมันอีก 3-4 คนเพื่อปลดแอกพว้ก
ไอ นี่ก็เพ้อเจ้อฮิตเลอร์ฮิตพ่อมึงไม่มี
ชาวยิวคนนั้นจะผิดไหม ไม่ผมอยากถามอาจารย์สมศักดิ์เจียมว่าชาวยิวพวกนั้นจะผิดไหมฮะ
มึงไม่ต้องอยากถามมึงอย่าไปถามมันเลยมันไม่คิดขนาดนั้นหรอกกูถามมึงนะ
เอาเหรอ
ไอ้6 ตุลาที่มันฆ่านะแสดงละครใช่ไหมมึงไม่แสดงมันก็ฆ่ามึงอยู่ดี มึงจะแสดงละครไม่แสดงละครมึงตายอยู่ดีครับ อาจารย์ลาวันนะ อาจารย์ลาวันที่เป็นคนแต่งหน้ายังเซ็งเลย อาจารย์ลาวันนี่เป็นคนวาดรูปใน วาดรูปราชินี กษัตริย์ไปเห็นโอ้โหวาดดีตรงนี้นะ อาจารย์ลาวัลย์บังเอิญเป็นคนแต่งหน้าอยู่ศิลปากรนะยังซวยเลยครับ โดนปลดโดนถอด
จริงๆอยากถามประเด็นเรื่องนี้ของที่ฝรั่งเศสหนึ่งว่าในฝรั่งเศสเนี่ยตอนประชาชนลุกฮือขึ้นประหารเจ้าเนี่ยเขาผิดไหมเขาผิดขนาดไหน
ใคร
ที่ประชาชนมาประหารระดับน้ำของพระเด็จ
ผมไม่รู้ผมพูดเขาไม่รู้เรื่องเขาฝรั่งเศสผมพูดไทย อยู่ไม่รู้เรื่อง ไม่สนใจทำไม ก็แปลกเว้ย
อ๋อแกบอกว่าต่อให้ทำสำเร็จมันก็จะเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้เอาเข้าจริงเลยถ้าไม่มีทางไม่มีทางสำเร็จด้วยผมท้าเลยถ้าสนามหลวงชูพงษ์อ้างว่าควรทำกลับประเทศไปทำให้ดูเลยครับยาวแต่ยุคนในประเทศ
ครับ
เขาจะยุไม่ยุเรื่องของเขานะครับนะคุณมีสิทธิ์ผมไม่ได้ว่าคุณคุณก็แสดงไป นี่แต่ผมจะด่าคุณน่ะมีปัญหาไหมครับพี่คุณก็ด่าเขาไปผมก็ด่าคุณคุณด่าทุกคนผมด่าคุณคนเดียวอ่ะ
ครับ
ลุงไม่โหดมากเลย
ผมให้ความเป็นธรรม ไม่มีใครเข้ามาอะไรกับคุณมากนะครับคุณแขวะคุณต้องแขวะอาจากใบก้อนเขามาเถียงกับคุณนะขอร้องอาจากใบก้อนนะมีอะไรก็ส่งมา
มีลุง sanamluang อยู่คนเดียวใช่ไหมคอยเถียงใช่ไหม
ผมจะคอยเล่นกับมันคนเดียวถ้ามาเล่นกับผมนะ
เอาเสีย
เอาเลยไอ้จอมมึงก็เป็นร่างทรงแล้วกัน
เอ้ย
ครับ
ว่าไปเลย
ผมก็ทำหน้าที่เท่าเทียมกันหมดนั่นแหละครับลี้ภัย
ผมสงสารคุณสองคนนั่นแหละแต่ว่าโอเคมันก็ช่วยให้คนฟังเพราะว่าคุยกับสมศักดิ์มันง่าย
กันทั้งหมดนั่นแหละ
มันคุยเรื่องนึงแล้วผมก็ด่าจนคนฟังเขาเบื่อ นะไอ้จอก็อย่างเดิมครับไม่มีอะไรจุดธูปไอ้พอก็จุดธูป
ไม่
แล้วก็คือโอเค
ผมต่อให้ไม่มีสมศักดิ์ผมก็ถามแย้งอยู่นะครับคือผมพยายามจะถามเพื่อเช็
อ่า
ดี
คเหตุผลอะไรไปเรื่อยๆถ้าเกิดคุณลุงยืนยันเหตุผลก็ตอบมาก็แค่นั้นเองครับคือมันง่ายๆเอง
ครับ
ก็ดีคุยอะไรพอดง่ายกว่าคุยสมศักดิ์คุยไอ้จอมันยัง
แหม
งั้นลุงคุยกับพอร์ตน่าจะเหมาะเพราะว่าพอร์ตก็คล้ายๆกันคือเขาคำถามรูปแบบของความสนใจแล้ว
จริงๆคำถามผมมันก็คล้ายๆสมเจียมนะแต่ว่าเพียงแต่มาถามอาจารย์เพื่อมา
มันคล้ายๆกัน
ทีนี้ยังไม่ได้ตอบเลยว่า
ถามคุณลุงเพื่อให้คุณลุงแบบ
มัวแต่คุยเรื่องสมศักดิ์เนี่ย
ตอบกลับมาอีกทีนึง
เดี๋ยวสมศักดิ์ปริศนานามสกุลมันจะเคืองเอา
แม่
<laughs> อย่างนี้ พอมาถึงตรงนี้นะประชามติเนี่ยนะ ผมก็ย้ำนะครับว่า มันก็ถูกนะที่สมศักดิ์เกียรมันพูดนะบอกว่าไปยอมรับ
อ้าว
ประชามติ
ไม่ได้
ก็ถูกแต่ที่จริงก็โดนด่าถ้าไปพูดตอนนั้นก็โดนด่า เหมือนครั้งนึงที่มีคนบอกว่าเลือกตั้งไปเลือกตั้งก็โดนยึดอำนาจอยู่ดีไปเลือกทำไมฮะ
ก็จริง
ฝั่งนั้นก็ด่าว่ามึงไม่เลือกเราอยู่เลยไง
แต่ไอ้พูด
ถ้ามึงไม่ต่อต้าน
ไปเรียกก็ยุร้านอาหารอยู่ดี
ถ้ามึงไม่เซโนมจะทำหาอะไรกินตอนนั้นอยู่เฉยๆวะใช่ป่ะแพ้ก็คือแพ้ก็เซ็งกันไปใหญ่ผมว่าผมเฉยๆเพราะว่ากูจะล้มกู Republic กูพบทางออกเลยยูเลกาเหมือนอะคิเมดิสนะคิดแทบตายทำไงดูว่าไอ้ช่างที่มันทำมงกุฎเนี่ยมันโกงมันเอาไง แล้วก็ไปในอ่างน้ำเต็มๆแล้วก็ลงไปนอน แล้วน้ำมันลดออกมาก็บอกยูเลกาเหมือนผม Republic จบ
ครับ
ลุงไปคิดอะไรออกตอนไหนหรือว่ามันผุดขึ้นมาตอนไหนข้อเสนอเหล่านี้เริ่มขึ้นเมื่อไหร่
มันก็ง่ายๆครับ ต้องยกประโยชน์ให้อาจารย์หวานนะ อาจารย์หวานชื่อจริงก็คงจะรู้นะครับแกสอนอยู่จุฬา
ครับ
อาจารย์หวานแกบอกว่าแกชู May Day Fourth เพื่อ Republic นะ
ครับ
ทีนี้ผมก็บอกว่าเอ๊ะ ผมไปฟังเพื่อนอีกคนหนึ่งเป็นนักวิชาการใหญ่แกบอกว่าเป็นสหพันธรัฐถึงจะดีเพราะว่ามีความแตกต่าง ผมก็มาชูทีนี้นักวิชาการอีกคนหนึ่งใหญ่มากนะ
ก็เลยเขียนมาให้ใช่ไหมครับ
ใหญ่กว่าบวรศักดิ์ใหญ่กว่ามีชัยฤชุพันธ์ อาจจะเป็นวิษณุเครืองาม
ตกลงไม่ใช่บวรศักดิ์แล้วใช่ไหมครับ
ตก
ไม่ต้องไปเอ่ยชื่อใครก็ได้เดี๋ยวก็ซวยกันหมด
ลงมันไม่ใช่บวรศักดิ์ผมแซวเล่น
แล้วตอนนั้นคนฟังคิดไปทำไงคิดไปแล้ว
ไอ้ที่มึงไปวางยามึงเลิกวางยาได้เลยไม่ใช่บวรศักดิ์
เดี๋ยวบวรศักดิ์ซวย
แต่เป็นวิษณุเครืองาม
เอ้ย
ไม่ใช่โอ้ไม่
มันรู้แหละไอ้พวกสองพวกนี้มันเหี้ยไปหามันไม่คุยกับผมหรอก แต่ผมเจอมันผมเอารองเท้าตบหัวมันแล้ว
แม่
อย่างนี้ เขาก็บอกว่า เขาก็อธิบายให้ผมฟังนะเขาเป็นนักกฎหมายที่ยิ่งใหญ่มากเขาบอกว่า ไอ้ระบอบมันมีสองระบอบโดยรูปแบบนะ มันมี Republic กับ Kingdom ถ้าเป็นของประชาชนเนี่ยเขาเรียก Republic Public ก็คือประชาชนนั่นแหละเป็นของประชาชนเขาเรียกว่าสาธารณรัฐ สาธารณะแปลว่าประชาชนนะครับแปลว่า Public คือประชาชนทั้งหมด
ครับ
เป็นรัฐของประชาชน ถ้าเป็นราชอาณาจักรก็คือเป็น ประเทศของกษัตริย์เป็นแผ่นดินของกษัตริย์
อืม
ทีนี้มันก็แบ่งเป็นรัฐเดี่ยวกับรัฐรวม ถ้ารัฐเดี่ยวนะครับ มันก็จะเป็นอันเดียวแบบประเทศไทยเนี่ย มีกษัตริย์เป็นรัฐเดียว แต่ถ้ามันมีหลายรัฐมันก็เปลี่ยนสหพันธ์ถ้าหากว่ามีหลายรัฐแต่มีกษัตริย์ก็เรียกสหราชอาณาจักร เหมือนอย่างที่ประเทศไทยเคยเป็น ประเทศไทยเป็นสหราชอาณาจักรครับแล้วมาเลิกสมัยรัชกาลที่5เป็นสมัยศรีราชคือเป็นรัฐเดียวสมัยนู้นน่ะเมื่อก่อนนี่ก็เป็นสหราชอาณาจักร
อืม
แล้วก็เป็นอย่างนั้นทีนี้ ไอ้ตรงนี้เขาเสนอมาผมก็มันก็ใช่ทีนี้ผมก็มาดูว่า จะไปเถียงเรื่องประชามติ รับไม่รับเนี่ยนะอ้าวมันผ่านมาแล้วนี่หว่า จะไปเถียงเรื่อง112ไปเถียงเรื่องปรมาภิไธยจริงไม่จริงกษัตริย์ตายแล้วยังเสียจะมาไม่มา เสียทะเลาะกับเปรมจริงไหมประเทศทะเลาะกับเสียจริงไหม เปรมทะเลาะกับประวิตรจริงไหม ผมว่ามันเราไม่รู้ว่าจริงไม่จริงแต่เรารู้อย่างเดียวว่าเราต้องการรีพับลิกจบ
ครับ
ถ้าไม่มีตรงนี้มันก็จบคือมันง่ายๆตรงๆประโยคเดียวจบ ทีนี้ถามว่าจะทำได้ไหม มันไม่ได้เพราะว่าเขาไม่ยอมคุณอ้างปุ๊บเฮ้ยไม่ได้หรอกคนไทยรักในหลวงแล้วประเทศไทยเป็นหนึ่งเดียวแบ่งแยกไม่ได้ไงเลยเป็นกบฏไหมไม่เป็นครับ กบฏก็คือภูมิพลคสช.เนี่ยเป็นกบฏ เพราะมันฉีกรัฐธรรมนูญล้มล้างการปกครอง ที่กำหนดให้อำนาจแก่ประชาชน คุณดูดีรัฐธรรมนูญประชาธิปไตยนะ เขาเขียนไว้ชัดเจนตั้งแต่2475แล้วตลอดส่วนใหญ่ จะเขียนว่าอำนาจจากประชาชนจริงไหม มันโดยปริยายแต่เขาหลอกว่าเป็นแต่ที่จริงเนื้อหามันไม่เป็นเพราะนั้นเราก็กลับสู่ปกติครับคือว่า ตัวหนังสือบอกยังไงเราทำอย่างนั้น
ไฟเย็นพบประชาชน
มาพวกเรามารวมกันต่อสู้ มาพวกเรามารวมพลัง ทุกลำบากยากเย็นที่เราเผชิญเราจะร่วมเดินฟันฝ่า เรากรรมกรและชาวนาสู้ นักศึกษามารวมประสาน อุปสรรคใดๆไม่เคยหวั่น เราสร้างสรรค์เพื่อวันเสรี แม้เวลาจะยังยาวไกล เลือดลดรินหลั่งไหล เราก้าวไปด้วยกำลังใจ สู่เส้นชัยเสรี ปลีชีไป ในทุกที่ บินเหมือนนกที่โผบิน Solidarity ใหญ่ยิ่ง เราจะพกบินบินไป